เริ่มต้นอีกวันกับวิถีชีวิตประชาธิปไตยของผม
สำหรับเด็กคนนี้ คุณคิดว่าประชาธิปไตยมีอยู่จริงหรือเปล่า
ผลโหวตออกมาเป็นเอกฉันท์ค่ะ หัวหน้าห้องของเราคือ เด็กชายวรเมธใจตั้งค่ะ
เห็นไหมประชาธิปไตยอ่ะมีอยู่จริงๆ
วันนี้เราก็มาที่ชุมชนบ้านเก่าริมน้ำนะคะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้หนูไอ้หนูเก็บขยะให้ป้าหน่อยฮิ
ก็ได้ค่ะ
คนทิ้งไม่ได้เก็บคนเก็บไม่ได้ทิ้ง
ไงล่ะประชาธิปไตยอ่ะไม่มีอยู่จริงหรอก
น้องหยุดอย่าทะเลาะกันเชื่อพี่เรื่องนี้มีทางออก
นี่ขนมจะได้ไม่ต้องแย่งกันอีก ประชาธิปไตยมีอยู่จริงๆนะ
ต้นกล้าตื่นได้แล้ว
ประชาธิปไตยมีอยู่จริงๆ
ประชาธิปไตยมีอยู่จริง เริ่มที่ตัวคุณ ถึงเวลาเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตย